สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงในเวลา สิบสี่นาฬิกากันค่ะ ไปติดตามความคืบหน้าคดีเรียกรับสินบน รวมทั้งคดีอื่นๆที่เป็นเครือข่ายของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกันค่ะ ซึ่งคณะกรรมการธุรกรรมมีมติให้ยึดทรัพย์สินเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยห้า รายการ มูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือปปงแถลงความคืบหน้าการตรวจสอบทรัพย์สินของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพวกว่าที่ประชุมคณะกรรมการธุรกรรม มีมติให้ยึดทรัพย์พันตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์กับพวก เพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยห้า รายการ มูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทส่วนทรัพย์สินอื่นๆอีกกว่า แปดสิบ รายการ อยู่ระหว่างการประเมินราคา และคาดว่ามีมูลค่าหลายล้านบาท สำหรับคดียักยอกเงินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในสัปดาห์หน้าจะเชิญนายปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ เข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินและรถหรูที่ต้องส่งมอบให้ปปง ซึ่งเป็นหน้าที่ของนายปกรณ์ที่จะต้องชี้แจงที่มาของทรัพย์สินดังกล่าวให้ได้ ไปที่สวนสัตว์ดุสิตกันค่ะ ในช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นจึงมีการดูแลสัตว์ให้มีความอบอุ่นเป็นพิเศษ นายบัญญัติอินสุวรรณ ผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิต องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่า สวนสัตว์ดุสิตมีมาตรการดูแลสัตว์ในทุกฤดูอย่างเข้มงวดและดีที่สุด โดยช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาก็มีมาตรการคลายความร้อนให้กับสัตว์ต่างๆส่วนในช่วงนี้ซึ่งเป็นหน้าหนาว สภาพอากาศค่อนข้างเย็นและมีกระแสลม ก็มีมาตรการดูแลให้ความอบอุ่น เช่น การให้ใส่เสื้อผ้าให้กับลิง จัดหากระสอบ หรือหาผ้าห่มกันหนาวไว้ในกรง รวมทั้งเพิ่มหลอดไฟให้ความอบอุ่นแก่สัตว์เลื้อยคลาน นำเต่าบางชนิดแช่น้ำอุ่น ทั้งนี้เพื่อลดความเครียดของสัตว์ ขณะที่บรรยากาศทั่วไปภายในสวนสัตว์ดุสิต นักท่องเที่ยวและประชาชนยังคงเข้าชมสัตว์ตามปกติโดยเฉพาะเด็กเล็กซึ่งทางโรงเรียนต่างๆได้ชมพากันมาชมเป็นคณะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ สหรัฐสกัดแผนก่อการร้ายต่อกรุงวอชิงตันดีซีเอาไว้ได้ พร้อมทั้งรวบคนร้ายไว้ได้หนึ่งคน เอฟ บี ไอ เข้าจับกุมนายคริสโตเฟอร์คอนเนลวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเมืองซินซินเนติ รัฐโอไฮโอ หลังสืบสวนแกะรอยจนพบว่าเขาได้เปิดบัญชีสื่อออนไลน์ โพสต์ข้อความสนับสนุนผู้กลุ่มก่อการร้ายรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส โดย เอฟ บี ไอ ได้สวมรอยอ้างตัวเป็นสมาชิกกลุ่มดังกล่าว เพื่อติดต่อกับเขา กระทั่งนายคอนเนลตายใจ และเปิดเผยแผนก่อวินาศกรรมในกรุงวอชิงตันดีซี โดยก่อนที่ เอฟ บี ไอ จะเข้ารวบตัว เขาได้เริ่มแผนด้วยการสั่งปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติ พร้อมด้วยกระสุนราว หกร้อย ชุด และกำลังเตรียมตัวเดินไปยังเดินทางไปยังเป้าหมาย อย่างไรก็ตามหลังรวบตัวนายคอนเนลได้กลับปฏิเสธ ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายดังกล่าว รับชมข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา สิบห้านาฬิกา สวัสดีค่ะ
คณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอเชิญร่วมประดับธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ส่วนผืนผ้าของธงตราสัญลักษณ์เป็นสีม่วง ตามหน่วยงาน อาคารและบ้านเรือน เพื่อถวายความจงรักภักดี ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด